วัสดีครับ สำหรับผู้ที่สนใจใช้งานโปรแกรม AutoCAD โดยเฉพาะในเวอร์ชัน 2024 ในวันนี้จะมีการนำเสนอคำสั่งในการนำรูปภาพไฟล์ภาพต่างๆ มาใช้งานใน AutoCAD นะครับ ซึ่งการเขียนงานส่วนหนึ่งในบางครั้งเราอาจจะต้องมีการนำพวกไฟล์รูปภาพ ไฟล์ภาพต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานสถาปัตยกรรม งาน interior หรืองานทางด้านวิศวกรรมต่างๆ บางกรณีนะครับ ก็จะมีการนำภาพมาเป็นส่วนร่วมในการเขียนแบบ เพราะนั้นเรามาดูกันว่าการนำรูปภาพไฟล์ภาพต่างๆ มาใช้งานใน AutoCAD นั้นนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงได้บ้าง ก่อนอื่นต้องบอกให้ทุกคนได้เห็นว่ารูปภาพต่างๆนะครับ ที่เป็นไฟล์ JPEG หรือนามสกุลต่างๆ ที่เป็นไฟล์รูปภาพ เราสามารถที่จะดึงเข้ามาใช้งานใน AutoCAD ได้นะครับ ซึ่งในการเขียนงานทางด้านสถาปัตยกรรมที่สำคัญจะเห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยในเรื่องของการออกแบบเขียนแบบนะครับ เราจะต้องมีพื้นที่หรือที่ดินหรือที่ตั้งในการที่เราจะออกแบบสถานที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นอย่างน้อย step แรกเนี่ยเราต้องมีการนำโฉนดนะครับ ซึ่งเป็นขอบเขตเป็นพื้นที่ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการออกแบบได้ถูกต้องและก็แม่นยำขึ้น เพราะฉะนั้นไฟล์รูปภาพเนี่ยก็จะมีการ insert โฉนดในพื้นที่หน้างานที่เราต้องการจะเขียนแบบออกแบบ มีการนำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโลโก้หรือสัญลักษณ์ของบริษัทนะครับ ที่ถ้าใครทำงานที่เป็นลักษณะของบริษัท ก็คงต้องมีส่วนที่ต้องนำส่วนที่เป็นโลโก้ของบริษัทเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น Head หรือ Title นะครับ ก็จะมีที่เป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับ ในการดึงรูปไฟล์ภาพ หรือไม่ว่าจะเป็นรูปภาพประกอบอื่นๆนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นในรายละเอียดของครุภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องแล้วเราอาจจะนำมาสเปคนะครับ หรือรูปภาพในการที่เราได้รูปภาพมาแล้วเราต้องการจะแกะลวดลายออกมาเป็นลายเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นการดึงไฟล์ภาพก็จะมีส่วนที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าในการดึงไฟล์ภาพใน AutoCAD จะมีวิธีทำอย่างไรนะครับ ให้เราไปที่เมนูบาร์นะครับ แล้วก็ไล่ไปที่ Insert นะครับ คลิกที่ Insert นะครับ ก็จะมี Pop up เลื่อนลงไป ให้เราไปดูที่ Raster Image Reference นะครับ ซึ่งตัวที่เป็นไอคอนด้านหน้าของ Raster Image Reference เนี่ย ถ้าใครสังเกตโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมกราฟิกทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปว่าบ่งบอกว่า ไฟล์ที่ชื่อตัวนั้นนะครับเขาจะเป็นไฟล์ที่เป็นไฟล์รูปภาพ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ จะมีสัญลักษณ์เป็นไอคอน เราคลิกเข้าไปที่ Raster Image Reference ก็จะเกิดหน้าต่างขึ้นมานะครับ หน้าต่างก็จะชื่อ Select Reference File เป็นการที่เราจะต้องเลือกนะครับ สิ่งที่สำคัญคือถ้าเราจะดึงไฟล์ภาพเข้ามาใช้งานใน AutoCAD นั้นเราต้องมีแหล่งของ ไฟล์ภาพนั้นๆอยู่ ไม่ว่าจะเป็นจาก external นะครับ จาก thumb drive หรือ แหล่งของไฟล์ภาพที่อยู่ในเครื่อง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าไฟล์ภาพที่เราต้องการจะดึงเข้ามาใน AutoCAD ในไฟล์ AutoCAD เนี่ยเขาอยู่ณแหล่งตรงไหนนะครับ เราก็ look it มองหาแหล่งที่ตั้งของเขานะครับ ในส่วนของผมเนี่ยผมมี รูปภาพที่พร้อมที่จะดึงมาใช้งาน แล้วผมก็เซฟไว้อยู่ในโฟลเดอร์ พร้อมที่จะดึงมาใช้งาน เพราะนั้นใครอยากจะดึงไฟล์ภาพเพราะนั้นเราก็ต้องมีไฟล์ภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมจะทดลองดึงโฉนด นะครับ ไฟล์ภาพที่เป็นโฉนด ผมคลิกที่ไฟล์ภาพที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ก็ Preview ก็แสดงให้เห็นว่าส่วนที่ ชื่อภาพนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ เราก็กด Open นะครับ ก็จะขึ้น หน้าต่างนะครับ ก็จะชื่อ Attach Image นะครับ ชื่อ ไฟล์ภาพที่เราเลือก นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยให้เรา ตามที่โปรแกรมกำหนดนะครับ กดโอเค มาในพื้นที่ทำงานนะครับ เราคลิกในพื้นที่ว่างที่เราต้องการที่จะ ให้เขาแสดงตำแหน่งที่เป็นโฉนดนะครับ ผมก็คลิกซ้าย แล้วลองเลื่อนเมาส์ดูจะเห็นว่า ในส่วนของขนาดของรูปภาพนะครับ เราอยากจะได้เล็กหรือใหญ่นะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนด แล้วก็คลิกเมาส์อีกครั้งหนึ่งนะครับ รูปภาพก็จะได้ขนาดตามที่เราต้องการ แต่ถ้าเราอยากจะมี หรือได้รูปภาพที่มีขนาดเล็กหรือใหญ่นะครับ เราก็สามารถเข้าคำสั่ง scale นะครับ ย่อหรือขยาย ไฟล์ภาพได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่ในการดึงไฟล์รูปภาพที่เป็นโฉนดเข้ามาเนี่ยนะครับ เพื่อเราที่จะมา ทำในรายละเอียดของขอบเขตของพื้นที่ที่เราจะใช้ในการ ออกแบบเขียนแบบนะครับ ซึ่ง ผมจะทดลองทำให้ดูว่าเพราะฉะนั้นการดึงไฟล์ภาพในเรื่องของโฉนดเข้ามาเนี่ย เราจะต้อง กำหนดขอบเขตนะครับ ก็ ซูมขยายให้ใหญ่นะครับ แล้วก็ คลิก ใช้โปรแกรม Polyline วาด เขียนรูปนะครับ ที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นไปตามไซส์หรือที่ตั้งในโฉนดของเรานะครับ ตามหลักหมุดนะครับ เมื่อได้ขอบเขตที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเราจะได้ สัดส่วนรูปร่างของที่ดินที่เราจะใช้ในการออกแบบเขียนแบบเนี่ยนะครับ ตรงตามโฉนดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่เรานิยมนำไฟล์ภาพที่เป็นโฉนดเข้ามาใช้งานนะครับใน AutoCAD แล้วถัดไปล่ะนะครับ เราทดลองดึงไฟล์ภาพในลักษณะอื่นๆนะครับ ผมจะทดลองดึง ตัวโลโก้ของบริษัทเพื่อที่จะนำมาใส่ใน Head หรือ Title ของตัวการเขียน นะครับ เหมือนเดิมครับ เราไปที่ไฟล์เมนูบาร์ เราไปที่ Insert นะครับ แล้วไปที่ Raster Image Reference นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่าง Select Reference File เหมือนเดิมนะครับ เราหาแหล่งที่ตั้งของตัวรูปภาพนะครับ ในที่นี้ผมมีอยู่ในเครื่องของผมอยู่แล้วนะครับ ผมเตรียมไว้แล้ว ผมคลิกที่ โลโก้บริษัท นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาใน Preview ให้เห็นนะครับ คลิก Open นะครับ ชื่อไฟล์ภาพ ที่เราทำการเลือกก็จะปรากฏนะครับ เรากดโอเค แล้วก็วางในพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ คลิกครั้งแรก ครั้งถัดไปเลื่อนเมาส์ดูจะเห็นว่าเขาจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ตามที่เราต้องการนะครับ คลิกไปก่อนนะครับ ผมก็จะได้ตัวโลโก้ นะครับ ผมจะนำโลโก้ตัวนี้มาใส่ใน Head นะครับ ใช้คำสั่ง move มาวาง นะครับ ผมอยากจะสเกลให้ตัวที่เป็นไฟล์ภาพตัวโลโก้อยู่ในกรอบพื้นที่ที่กำหนดนะครับ ใช้คำสั่ง scale Select เลือกเรียบร้อย Enter หรือ Space Bar ผ่านนะครับ ถัดไปใน Command Line เขาจะถามเราคือจะกำหนดจุดที่เป็นจุดอ้างอิงนะครับ ผมก็จะกำหนด จุดนี้ นะครับ จุดถัดไป นะครับ Command Line เขาจะถามผมจะเลือกนะครับเป็น Reference นะครับ คลิกเลือก Reference แล้วเราก็จะต้องเลือก จุดที่1นะครับ ถัดไปเราจะเลือกจุดที่2ซึ่งจุดที่2เนี่ยจะเป็นขอบเขตของ ไฟล์ภาพที่เป็นโลโก้นะครับ ผมมาเลือกจุดที่2ที่เป็นจุด สิ้นสุดทางด้านขวานะครับ เป็นจุดที่2ส่วนจุดถัดไปเนี่ยเขาจะให้ ทำการย่อนะครับ ผมจะย่อตัวสัดส่วนของรูปภาพที่ใหญ่กว่าในกรอบนะครับ ให้อยู่ ในกรอบที่กำหนดก็คือกรอบหน้าตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะได้ตัว โลโก้ของบริษัทที่อยู่ในกรอบในพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ เรามาทดลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หาไฟล์รูปภาพไปที่ไฟล์ นะครับ แล้วก็ไปที่ Insert Raster Image Reference นะครับ ผมจะเลือกโลโก้นะครับที่ต้องการ เลือกได้แล้วใน Preview แสดงให้เราเห็นนะครับ เราก็กด Open นะครับ ชื่อโลโก้ที่ต้องการพร้อมกับ Preview นะครับ กดโอเค วางในพื้นที่ที่เราต้องการ คลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายครั้งที่ 2 ก็จะได้ขนาดตามที่เราต้องการ ผมจะย้ายนะครับตัวโลโก้เพื่อมาอยู่ใน Head เข้าคำสั่ง Scale เลือกชิ้นงานที่เราจะหรือไฟล์ภาพที่เราจะต้องการ Scale ย่อขยายย่อเขานะครับ กด Enter หรือ Space Bar ผ่านนะครับ Command Line จะถามให้เรากำหนดจุดอ้างอิงในการย่อขยายนะครับ ผมกำหนดเรียบร้อยแล้ว ใน Command Line ถัดไปเขาจะถามว่าจะ Copy หรือจะ Reference ผมจะเลือก Reference นะครับ จุดแรกนะครับจะเป็นจุดที่กำหนดขอบเขตจุดที่ 1 ของรูปนะครับ จุดที่ 2 หรือจุดถัดไปตัวนี้นะครับ จะเป็นขอบเขตของรูปภาพนะครับ ส่วน New Length ก็คือความยาวใหม่นะครับ ผมก็ย่อลงมาให้อยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับ ก็จะได้ตัวโลโก้ที่เป็นไฟล์รูปภาพที่อยู่ใน heading ที่ใช้ในการเขียนแบบนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างในการดึงไฟล์ภาพ หรือการดึงไฟล์ภาพในลักษณะอื่นๆนะครับ Insert Raster Image Reference ดึงไฟล์ภาพที่เป็นลวดลายนะครับ วางในพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ ดูสัดส่วนนะครับ บางครั้งในการเขียนงานบางอย่างเรามีรูปภาพนะครับ เราไม่มีรายละเอียดในการเขียน เราอาจจะดึงรูปภาพตรงนี้มา แล้วก็มาสร้างเป็นลายเส้นนะครับ ดราฟเป็นลายเส้นนะครับ เพื่อให้ได้รูปแบบของงานที่ออกมาเป็นลายเส้นที่เราต้องการนะครับ ผมดราฟลายเส้นนะครับ ดึงรูปภาพมาแล้วก็ดราฟเป็นลายเส้น ก็จะได้ลายเส้นที่ได้จากการดราฟจากรูปภาพนะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการดึงรูปภาพมาใช้งานนะครับใน AutoCAD นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านอกจากเราดึงไฟล์ภาพจากการไปที่เมนูบาร์แล้วก็ไปที่ Insert นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะไปที่แถบ Ribbon นะครับ แล้วก็มาดูที่ปุ่ม Insert ซึ่งปุ่ม Insert ที่จะอยู่ใกล้กับปุ่ม Home นะครับ ตรงแถบ Ribbon คลิกที่ Insert นะครับ แล้วก็ไปที่ Attach เขาจะขึ้นหน้าต่าง select reference file เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกนะครับ ผมก็เลือกรูปภาพที่จะนำมาใช้นะครับ ผมก็กด Open กดโอเค วางรูปภาพตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการดึงไฟล์ภาพจากแหล่งที่มาตามที่เราต้องการเพื่อดึงเข้ามาใช้งานใน AutoCAD ได้นะครับ หวังว่าการดึงรูปภาพมาใช้งานใน AutoCAD นะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจ วันนี้มีการนำเสนอในรายละเอียดของการนำรูปภาพหรือไฟล์ภาพต่างๆ มาใช้งานในไฟล์ AutoCAD เพียงเท่านี้ครับ